สิ่งที่เรียกว่าบุญนั้นมันหมายถึงอะไร ความสบายใจ พอเราทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันดีแล้วแหมใจมันพอง มันสบาย มันอิ่มเอิบ เพราะว่าเราได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ ถ้ากระทำสิ่งใดไปใจไม่สบาย อ๋อ นี่เป็นบาปแล้ว เพราะว่าบาปนั่นคือการกระทำที่ไม่ถูกต้อง มันจึงทำให้เกิดความติดขัดขึ้นมาในใจ มันอึดอัดขัดข้อง บางทีมันก็หม่นหมอง มันรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ชอบใจเป็นทุกข์ว่าอย่างนั้นเถอะ เราสามารถกระทำสิ่งที่เป็นบุญได้มาก เพราะมันง่าย ละเว้นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเท่านั้น มันก็เป็นบุญแล้ว มันเกิดประโยชน์ มันก็เป็นบุญแล้ว แล้วก็ละเว้นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เราก็ไม่ทำสิ่งที่เรียกว่าบาป เมื่อเรามีความสบายเกิดขึ้นในใจ มันก็เหมือนกับว่ามีสวรรค์อยู่ในใจ เมื่อทำดีแล้วไม่ต้องไปแสวงหาสวรรค์ที่ไหน สวรรค์เกิดเอง แล้วก็เมื่อทำชั่ว ก็ไม่ต้องแสวงหานรกที่ไหน นรกเกิดเอง เกิดที่ไหน ที่ใจ สวรรค์กับนรกก็อยู่ที่ตรงนี้เอง ถ้าเราปรับทิฏฐิทัศนคติให้เข้าใจถูกต้อง เราคงจะมีกำลังใจที่จะสร้างสวรรค์ให้เกิดขึ้นในใจอยู่ทุกขณะ และสังคมนี้ก็เป็นสังคมของชาวสวรรค์นั่นเอง และเราทำได้ ถ้าเพียงแต่ว่าเราต้องการจะทำให้จริงๆ